สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL คลิปนี้จะพามาดองหน่อไม้นะครับผมง่ายๆนะครับผม ทำกินทำขายนะครับมารับชมกันเลยครับ เมื่อเราได้หน่อไม้มาแล้วนะครับเราก็จะทำการปลอกเปลือกนะครับผมปอกเปลือกหน่อไม้ออกนะครับแล้วเราก็จะไปทำการสับแล้วก็จะแช่น้ำเกลือไว้แล้วเราก็ หมักนะครับส่วนผสม ง่ายๆในการทำหน่อไม้ดองนะครับสูตรแม่ของจ๊ะเอ๋เลยล่ะครับ เราไปดูการปอกนะครับว่าปอกยังไงนะครับผม ครับท่านผู้ชมเราก็จะใช้มีดครับ เฉาะบริเวณ ปลายยอดของหน่อไม้นะครับลงมานะครับแบบนี้เนาะ เฉาะเอาเปลือกออกนะครับผม เฉาะเอาเปลือกออกนะครับ ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนจากข้างบ้านเนาะพอดีรั้วติดกันกับบ้านน้องชายนะครับน้องโอ ที่ปลูกบอนสีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเราก็จะเฉาะออกนะครับทั้งสองด้านเลยแล้วเราก็จะแกะออกง่ายๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็แกะตามกาบออกนะครับผม แกะตามกาบออก ครับแกะออกทั้งสองด้านเลยนะครับผม แกะออกทั้งสองด้านเลยนะ นะครับ ใช้มีดปอกเปลือกออกนะครับแล้วก็แกะกาบออกนะครับผม ครับเราก็ปลอกนะครับให้หมดแล้วเราก็จะไปสับกันนะครับท่านผู้ชม นี้ก็เป็นฝีมือการสับของคุณแม่นะครับ คือหัตถาของพิภพนะครับสองมือน้อยๆของคุณแม่เนี่ย ทำอยู่ทำกินนะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนเติบใหญ่นะครับผม ก็ทำเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับผมเป็นหน่อไม้ดองนะครับ เวลาเราจะดองไม่ให้หน่อไม้ดำเนี่ยเราเราต้องทำยังไงครับแม่ เฮ็ดจังไดให้หน่อไม้งาม
แช่น้ำเกลือแล้วก็เอาใส่กระปุกเลย
อ๋อแช่น้ำเกลือแล้วเอาใส่กระปุกเลยเนาะจะทำให้หน่อไม้สวยขาวแล้วก็ไม่ไม่ดำนะครับผมที่ที่สาเหตุที่มันดำเพราะอะไรครับคุณแม่
อืม จ้ะ พอเรา เราเอามือลงไปล่วงไปจก
ไปจกอ๋อเลยทำให้หน่อไม้ดำ
อืม อืม
นะแล้วก็หน่อไม้ไม่เต็มจูหรือไม่
เออหน่อไม้ไม่เต็มจู
ไม่เต็มขวด
ต้องใส่ให้เต็ม
ต้องใส่ให้เต็มอัดให้แน่นอย่าให้เกิดฟองอากาศ
ถ้าอยากอยากให้มันขาวก็ต้องใส่น้ำชาวข้าว
โอ้อยากให้ขาวก็คือใส่น้ำซาวข้าวอันนี้เป็นสูตรของคุณแม่เนาะทำอยู่ทำกินมาตลอดชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเติบใหญ่มานะครับผมนี่ก็เป็นฝีมือการสับนะครับของคุณแม่นะครับผม เส้นสวยมากเลยนะครับ เราสับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการหมักน้ำเกลือนะครับผม ครับสับเสร็จแล้วเนาะเราก็มาเช็คดูนะครับ นี่เป็นห้ากิโลครึ่งนะครับท่านผู้ชม ห้ากิโล เราก็จะกะกะเอาเนาะปกติแม่แกทำแกจะกะกะเอาเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าแม่เราจะใส่เท่าไหร่นะครับผมอ่าห้ากิโลครึ่งใส่เกลือประมาณเท่าไหร่นะครับ ถุงนึงก็ประมาณสองร้อยกรัมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับใส่ลงไปในหน่อไม้ที่สับแล้วนะครับอันนี้เราเค้าก่อนที่เราจะไปแช่น้ำนะครับผมเค้าเพื่ออะไรครับคุณแม่
สองห่อพอ
ข้าวข้าวสองห่ออันนี้นี่ อ่าคือข้าวก่อนบ่ใส่น้ำไปโลด
อืมข้าวสักวัน
ข้าวสะก่อนอ๋อใส่น้ำไปโลดมันเป็นอย่างมันบ่ดีป่ะ
ก็สิบ่อ่อนบ่ทั่ว
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
สรุปก็คือ
จ้า
เฮ็ดให้อ่อนนะครับผมทำให้อ่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทำให้หน่อไม้อ่อนนะครับก่อนที่จะไป อ่า แช่น้ำเนาะ ให้หน่อไม้อ่อนสะก่อน ให้หน่อไม้อ่อนสะก่อน <laughs> นี่มือคือหัตถาคองพิภพนะครับ คุณแม่ทำกินทำขายเลี้ยงลูกมาจนใหญ่นะครับแต่ส่วนใหญ่แม่ไม่ค่อยได้ขายมาก่อนนี้แจกบ้างอะไรบ้างครับผม
แม่ชอบแจกคน
แม่ชอบแจกคนนะครับ คนไหนไม่มีแม่ก็ใจดีแม่ก็แบ่งปันเนาะ <laughs> ครับผมแต่ยุคนี้สมัยนี้อะไรก็เนาะเป็นเงินเป็นทองนะครับผมอ่าเหลือกินก็ขายนะครับขายบ้างแบ่งปันบ้างเนาะตามเหตุตามปัจจัยกันไปนี่เป็นสูตรการดองหน่อไม้นะครับผมของคุณแม่จ๊ะเอ๋นะครับผม อืม หน่อไม้เริ่มอ่อนแล้วแม่
อืมอ่อนแล้วนะได้เกลือ
ได้เกลือแล้วก็อ่อน อ่อนเอเล่แล้วครับผม <laughs> อ่อนเอเล่แล้วครับผม
นี่เศร้าๆสิ
เอามือเศร้าๆนะครับผม
บ่มันคัน
บ่แม่นคันบ่แม่นคันนะถ้าคันมันสิอ่าปนมันบ่มันสิปนไป
มันสิป่น
เอามือขาวๆสงๆแม่นบ่แม่
สิป่น ใช่ใช่
เอามือสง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 
เนี่ย
เอามือสงสงนั่นเองนะครับผม
เนี่ยมันจะอ่อนเนี่ยเริ่มอ่อนมาเห็นไหม
เอามือสงสง เริ่มอ่อนแล้วนะครับผม
อ่อนแล้วขอน้ำมาใส่
อ๋อเหรอเอาน้ำมาใส่แบบไป
ใส่เอาไว้อย่างนี้
อืม เอาน้ำแช่แช่ไว้โดนบ่แม่ แช่แช่ไว้คืนหนึ่งบ่
คันเฮามีไหเฮาก็ลงไหเลย
ลงไหไว้แม่นบ่ อืม
เฮาบ่มีเฮาก็สิเอาใส่
ครับ จังซี่แล้วก็กดให้มันแน่นแม่นบ่แม่
จ้าจ้า
อ่ากี่กี่กี่มื้อจังได้กินแม่จังจังสม
โอ้ยบ่ จากกี่วันมันก็ได้กินดอกคันอยากให้มันเปรี้ยวก็แบ่งออกไปใส่น้ำเศร้าเขามันก็เปรี้ยวแล้ว
โอ้กี่มื้อใส่น้ำซาวข้าว กินได้
สองวันก็กินได้
สองสองมื้อ สองมื้อก็สิกินได้นะครับผมใส่น้ำซาวข้าวสิส้มไวเป็นว่า
มันก็สิ สมไว้เปรี้ยวไว้
หน่อไม้ส้มอ่าหน่อไม้ส้มไวสองมื้อนะครับผม แต่ว่าเก็บไว้เป็นปีก็ได้นะครับเอาลงไหนะครับกดให้แน่น
อืมลงไห ไม่ต้องใส่น้ำเศร้าเขา
ๆบ่ต้องใส่น้ำซาวข้าวครับเพราะว่าอ่าเก็บไปไว้เป็นปีนะครับผมแต่ว่าอยากให้ส้มไวก็ อ่าใส่น้ำซาวข้าวนะครับผมนี่เติมน้ำนะครับผม เติมให้น้ำท่วมมัน
เติมไม่ให้มันดำ
เติมให้น้ำท่วม
อ่อนเอเลแล้วกัน
ท่วมหน่อไม้ อ่อนเอเแล้วนะครับผม อันนี้ก็สิไปมื้ออื่นก็สิใส่ขวดได้เลยแม่นบ่
นะ จ้า
มื้ออื่นก็สิมาเฮ็ดใส่ขวดขายนะครับขวดละสิบห้าบาทอ่าลูกค้าเอาไปก็เอาแล้ว ไปกินได้เลยเนาะ สามมื้อห้ามื้อนะครับผมก็ส้มแล้วเนาะ ครับผม ถ้าเฮ็ดดองไว้เป็นปีก็ใส่จูใส่ไหเลยนะครับผม ถ้าเกิดทำใส่จูนะครับใส่ไหแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเก็บไว้เป็นปีแต่ว่าบรรจุกดลงไปให้แน่นๆหน่อไม้จะได้ไม่ดำนะครับบรรจุให้เต็มไหได้ยิ่งดีนะหน่อไม้จะได้ไม่ดำใส่น้ำให้ท่วมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะบรรจุใส่ขวดขายนะครับขวดละสิบห้าบาทนะครับผมอันนี้เราก็จะพักไว้หนึ่งคืนนะครับปิดฝานะครับกันแมลงลงเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาบรรจุใส่ขวดกันนะครับ
ใส่น้ำให้ท่วม
เช้ามาก็บรรจุขวดได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าจะเก็บไว้เป็นปีนะครับผมเอาไว้กินนานๆก็ใส่ไหได้เลยนะครับผมอัดให้แน่นนะหน่อไม้จะได้ไม่ดำนะครับผมแต่ว่าถ้าเราอยากให้เปรี้ยวเร็วนะครับใส่ น้ำซาวข้าวนะครับผมแค่สองวันเนี่ยเราก็จะ นำมาทำอาหารได้เลยนะจะเปรี้ยวแล้วก็ สีหน่อไม้เนี่ยจะขาวนะครับผม ขอบคุณที่รับชมที่ครับผมจ๊ะเอ๋ CHANNEL จนจบคลิปนะครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ โอเค